สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm of Poram อีกแล้วนะครับ ช่องเกษตรสำหรับคนเมืองที่รักการปลูกผักนะครับ สำหรับคนที่ไม่ใช่มืออาชีพ แต่อยากจะปลูกผักไว้ทานเองนะครับ วันนี้ก็จะมาปลูกต้นมะระจีนกันนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยทางซ้ายมือก็จะเป็นเมล็ดมะระจีนเนาะ แต่จริงๆแล้วสีเขาจะไม่ได้ออกสีนี้นะ อันเนี้ยทาง ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ย อันนี้เขาน่าจะเคลือบสารกันเชื้อรามาเนาะ สีมันก็เลยออก ออกเป็นชมพูแดงๆแบบเนี้ย แต่จริงๆเม็ดเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้มีอยู่สิบเม็ดด้วยกัน เริ่มต้นในการที่เราจะปลูกเหมือนเดิมนะครับ สเต็ปเดิมก็คือเราจะเริ่มจากการเอาเม็ดเขาแช่น้ำก่อน อย่างเมล็ดมะระเนี่ย เปลือกมันก็จะแข็งนิดนึงใช่ไหมครับ เปลือกเขาจะหนาแข็งมาก ฉะนั้นก็อาจจะต้องแช่น้ำนานนิดนึงอ่ะ จากปกติที่แช่สักสองชั่วโมง อาจจะแช่ไปสัก อ่า สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงก็ได้เนาะ เพราะว่าเปลือกเขาแข็งหน่อย มันจะได้งอกง่ายๆนิดนึง งั้นเรามาเริ่มต้นด้วยการแช่น้ำกันเลยนะครับ อืม อ่า โอเคเรียบร้อย ใส่ไปแล้ว ทำไมเมล็ดเขาลอยล่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาแช่น้ำทิ้งไว้เนาะสัก สี่ห้า ชั่วโมงก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออเม็ดเขาจะบวมเม็ดเขาจะพอง ขึ้นมาไหม หรือว่าเขาจะไม่บวมไม่พอง เออแต่แปลกอะทำไมเม็ดเขาลอยน้ำล่ะ เออผมก็ไม่เคยเพาะเหมือนกัน จะงอกไหมเนี่ย แต่คิดว่าเม็ดคงไม่เสียนะ ปกติใช้ของของยี่ห้อนี้ผมว่าเม็ดเม็ดเขาก็ดีอยู่ เขาก็งอกดีอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยว สักพักหนึ่งเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่าพอผ่านไปสัก สี่ห้า ชั่วโมงแล้วเนี่ย เมล็ดเขาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวสักครู่ กลับมา ครับหลังจากผ่านไปสี่ชั่วโมงนะครับ จากการแช่น้ำของเมล็ดมะระจีนของเราเนี่ย ก็เท่าที่ดูเมล็ดก็ไม่ได้แตกต่างจากก่อนแช่สักเท่าไหร่เนาะ ขนาดก็ เท่าเดิม มันไม่ มันไม่ได้พองไม่ได้บวมขึ้นอะไรมากมายเนาะ ดูแล้วก็ เหมือนเดิมทุกอย่าง นี่เดี๋ยวเราก็มาเอาลงวัสดุปลูกของเรากันดีกว่า อันนี้ผมก็เอาน้ำซับน้ำส่วนเกินเขานิดนึง นะครับ ทีนี้เม็ดมะระเนี่ยเราจะต้องดูนิดนึง ฝั่งที่มันจะงอกอ่ะก็คือฝั่งนี้ ไอ้ตรงที่มีแหลมๆตรงนี้คือฝั่งที่เขาจะงอก เราจะต้องเอาฝั่งเนี้ยจิ้มลงไปในในดินหรือในวัสดุปลูกของเรานะครับ แล้วเรามาจิ้มกันเลยเนาะ อันนี้ก็หลุมละเม็ดละกัน หลุมละเม็ด อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เจาะให้มันเป็นหลุมนะ แต่ผมใช้วิธีแบบจิ้มจิ้มลงไปแบบนี้เลย สะดวกดีนะครับ บางคนที่เคยเห็นเขาทำกัน เขาก็จะจะบ่มเมล็ดก่อนน่ะ คือเอาเมล็ดไปใส่ไว้ในผ้าหรือในทิชชู่ แล้วก็บ่มไว้ในภาชนะที่ปิด อ่า ให้มันงอกก่อนนิดนึง แล้วค่อย ค่อยเอามาลงดิน แต่ว่าผม ผมก็เอาสะดวกนิดนึงเนาะ เพราะไม่ได้มีเวลามาตามดู ดูผลขนาดนั้น เพราะว่าปกติก็ ก็ทำงานประจำนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เอาสะดวกดูแลง่ายของเราไว้ก่อน ก็เลยใช้วิธีแช่น้ำ แล้วก็เอาลงวัสดุปลูกเลย นี่พยายามทำวิธีที่คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้ง่ายๆเนาะ นี่ผมจะปักเม็ดเขาเฉียงๆนิดนึง เออ เป็นวิธีที่คิดว่าง่าย ขั้นตอนน้อยที่สุด แล้วไม่ต้องตามผลอะไรมากมาย คือแค่แช่น้ำ เอาลง เอาลงวัสดุปลูก แล้วก็อาจจะมีกลับมารดน้ำเขานิดหน่อยนะครับ อืม อ้าว เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ผมนับหลุมผิดอีกแล้วอ่ะ เออ มันมี มันมีสิบเม็ด ทำไม ทำไมผมนับได้แค่ ทำไมเหลือแค่เก้า เอ๊ะ ยังไง ไหนเขาบอกมีสิบเม็ดไง หายไปไหนเม็ดหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไร เออ ผมนับเม็ดผิดแหละ นับหลุมผิดด้วย งั้นก็ อ่ะ หลุมกลางนี่แถมๆไปสองต้นแล้วกันเนาะ อ่ะ ขี้เกียจใส่พีทมอสเพิ่มแหละ อือฮึ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนิดนึง เติมไม่เยอะหรอก เพราะว่าถ้าเติมเยอะเดี๋ยวมันจะแฉะมากเกินไป แฉะมากเกินไปเดี๋ยวเม็ดเน่าอีก แทนที่จะงอกทีนี้เน่าเลย ระหว่างเราเติมน้ำเนี่ยตัวพีทมอสมันก็จะลงมากบๆเม็ดให้เรานิดนึงแล้วล่ะ อืม เห็นไหม เนี่ยมันก็กบเม็ดแทบจะมิดอยู่แล้ว เราไม่ต้องทำอะไรกบอะไรมาก แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่วันมันจะงอกนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่
อ่ะเรากลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากหายไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย มันใช้เวลาถึงวันนี้วันวันที่ห้านะครับ นอกจากที่เราเพาะเม็ด แต่สิ่งที่สังเกตได้คือการแช่น้ำสักประมาณ สี่ชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะไม่พอ เพราะว่าดูการงอกของเขาอ่ะ มันไม่สม่ำเสมอเลยเห็นไหมครับ มันจะมีอยู่สามต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สามเนี่ยที่ที่งอกสูงกับเพื่อน แล้วจริงๆมันงอกล่วงหน้ามาประมาณเท่าไหร่ สองวันแล้วนะ สองวันแล้ว ใช่ ใช่ คือสามวันน่ะ ไอเนี่ย สองต้นเนี่ยงอกแล้ว ไอ้นี่วันที่สี่งอกยาวนิดนึง ไอ้นี่เข้าวันที่ห้าเนี่ยเพิ่ง เพิ่งจะโผล่เม็ดมานิดนึง ใช่ไหม ทีนี้ก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ที่เหลือสี่เม็ดตรงเนี้ยมันจะงอกครบหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆตอนนี้เรามี เรามีตุนในกระเป๋าแล้ว หกเม็ด อ่า เรามีเขาตุนในกระเป๋าเนี่ยหกต้นแน่นอนแล้ว ก็แอบมาดูกันว่ามันมันยาวขนาดไหนนี่มันยาวขนาดนี้เลยนะ อันนี้ผมเอาออกแดดตั้งแต่วันแรกเลยนะ เนี่ยมันยาวประมาณ นิ้วชี้แหละเห็นไหมครับใบ ใบนี่ออกมาแล้วนี่ใบออกมานิดนึงอันนี้ใบออกมาเยอะหน่อย เห็นไหมนอกนั้นก็เพิ่งจะพ้นดินมาอีกสามอีกสามต้นเนี่ยเพิ่งจะพ้นดินมา สรุปแล้วถ้าเป็นเม็ดมะระเนี่ยจะต้องแช่แช่กันถึง หกเจ็ด ชั่วโมงมั้งเพราะว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยยังงอกไม่สม่ำเสมอแสดงว่าเขาได้ความชื้นไม่สม่ำเสมอกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว ผมคงจะย้ายย้ายที่ปลูกเขาแล้วเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ย้ายที่ปลูกอาจจะย้ายที่ตากแดดเขาแล้วเพราะว่าเขาเขางอกไม่สม่ำเสมอแบบเนี้ย ถ้า ถ้ายังปลูกไว้ตรงระเบียงเนี่ยเดี๋ยวมันจะขนย้ายยากแหละเพราะว่าไอ้ต้นที่มันงอกมาก่อนสามต้นเนี่ยมันคงจะยาวปี๊ดเลยแหละอืมก็คงจะต้องย้ายย้ายเอาเขาไปให้มันใกล้กับสถานที่ที่จะเอาเขาลงดินจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวยังไง อีกสักพักนึงไม่พักนึงหรอกก็แค่ไม่กี่วินี่แหละแต่ในความเป็นจริงก็อีกสักประมาณสัก สองถึงสาม วันน่ะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่าเออเขางอกเขายาวไปถึงไหนแล้ว อัปเดตต่อเนื่องมาอีกสองวันนะครับจากวันที่ถ่ายให้ดูครั้งสุดท้าย นี่โตขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ สำหรับเจ้าต้นมะระจีนของเราเห็นไหมครับโตขึ้นมาสูงเลยอันนี้ต้นเขาเอ็นนิดนึงเขาพยายามเอ็นหาแสงใช่ไหมครับ นี่สรุปแล้วเราเพาะไปเท่าไหร่สิบ สิบเม็ดเนาะ สิบเม็ดมันงอกทั้งหมดกี่ต้นเอ่ยมาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งอกทั้งหมดแปด แปดต้นนะครับ ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอองอกแปดแสดงว่าเขาใส่เกินมาให้เราเม็ดหนึ่ง อันนี้มีสองต้นที่วันนั้นผมปลูกเบิ้ลเบิ้ลหลุมไป นะครับ นี่เห็นไหมครับ งอกทั้งหมดแปดเดี๋ยววันนี้เราจะต้องเอาเขาลงดินเลยแหละเพราะว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมอาจจะไม่ไม่มีเวลาดูแลเขาฉะนั้นอันนี้ก็จะจะเอาลงดินไปก่อนเลยแล้วกันซึ่งซึ่งคิดว่ารากเขาน่าจะยังพัฒนาไม่เต็มที่อ่ะ แต่ว่าถ้าปล่อยไปนานกว่านี้ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นตายซะเพราะว่าไอ้ไม่มีเวลาดูแลนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดที่คิดว่าจะจะจะเอาต้นเขาเขาลงดินน่ะก็จะลงเนี่ยเลาะแนวขอบยาวยาวไปเรื่อยจนถึงสุดสุดตรงนู้นเลยนะครับ เนี่ยก็จะลงตลอดแนวแนวแนวเหล็กที่เห็นนะครับ แล้วก็จะให้เขาเลื้อยเลื้อยขึ้นไปตามตะข่ายของเราเห็นไหมครับ อ่ะ นี่ตรงนี้เนาะ โอเคตอนนี้ก็ตอนเย็นๆแดดไม่มีแล้วเดี๋ยวผมเอาลงตรงนี้แหละก็จะลงเขาแค่คุมให้เขาอยู่แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเนาะเขาจะได้เจริญเติบโตอยู่ตรงนี้ที่เดียวแล้วที่อื่นเราก็จะได้ปลูกต้นอื่นเพื่อความหลากหลายนะครับ อ่า ตอนนี้เราลงต้นกล้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนลงเนาะ เพราะว่ามันเลอะเทอะนิดนึง มันจับใช้มือใช้ไม้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ก็เลยลงเสร็จแล้วก็ ก็ค่อยมาถ่ายให้ดูกัน อันนี้นะครับ ลงไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดก็แปดต้นเนาะ นี่ตลอดตามแนวความยาว แล้วอันนี้ก็เปิดระบบน้ำเพื่อดูว่าระบบน้ำเนี่ยเขา เขาลดได้ทั่วถึงไหมนะครับ เปิดระบบสปริงเกอร์ของเรา นะครับ นี้วันนี้ก็จะเปิดน้ำนิดนานนิดนึงแหละ เพื่อให้ ให้ตัวดินเขาเขาจับกับรากดีๆหน่อย เพราะพรุ่งนี้เขาจะต้องเจอแดดเต็มเต็มวันแล้วนะครับ เขาได้มีแรงสู้กับแดดพรุ่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมอัปเดตการเจริญเติบโตของเขาให้ดูอีกทีนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตต้นมะระจีนที่เราปลูกไว้ให้ดูกันเนาะ ตอนนี้เขาก็ โตดีเลย นี่ รากเขาอยู่ตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้ นี่เขาก็งอกขึ้นมาตามตะข่ายที่เราวางเอาไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาออกลูกแล้วหรือยังเนาะ อ่ะ นี่นะครับ เขาออกลูกแล้วเนาะ อันนี้ติดแล้ว อันนี้ นี่ตอนนี้ลูกประมาณ ประมาณ ประมาณเท่านี้แล้วเนาะ ก็ใหญ่แล้วล่ะ อีกสัก สามสี่ วันน่าจะเก็บได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่หนึ่งลูก เราไปดูซิ ว่า ว่าเรามีลูกอื่นอีกหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาผสม ผสมติดไปหรือยังเนาะ เนี่ยลูกนี้ อันนี้ยังเล็กอยู่ แต่ไม่มั่นใจว่าผสมติดไปหรือยังนะครับ อันนี้ยังน้อยๆอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักสอง อีกสักระยะหนึ่งแหละ เดี๋ยวดู ถ้ามันใหญ่ขึ้นก็ติด ถ้ามันแฟบไปก็คือไม่ติดนะครับ วันนี้เรามาดูอัปเดต อ่า มะระจีนของเรากันนะครับ ตอนนี้ มันก็งอกเต็ม เต็ม เขาเรียกว่าอะไร ค้างเนาะ ที่ผมทำไว้ให้มันเลื้อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า อันนี้หนึ่งลูก อันนี้ใหญ่ ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ อันนี้เทียบกับมือ เทียบกับมือผมนะครับ อ่า อันนี้ลูกใหญ่มากเลยเนาะ หนึ่งลูก กำลังจะได้กินแล้ว ปล่อยให้เขาอยู่เขาไปก่อน เดี๋ยวไปดูลูกอื่นครับ อ่ะ อันนี้ก็อีกหนึ่งลูกนะครับ อันนี้ยังไม่ใหญ่มาก อันนี้ยังเล็กๆอยู่นะครับ แต่ว่าเขาไปได้อีกนะครับ ไปได้อีก นี่นะ อันนี้อีกหนึ่ง โอ้ ถือว่าดกใช้ได้นะครับเนี่ย ติดเยอะเลย อันนี้อีกหนึ่งลูก ข้างๆกันมีลูกน้อยๆ นี่ มีน้อยๆตรงนี้ อ๋อ นั่นลูกเดิมถ่ายแล้ว ขอโทษ ลูกนี้ อันนี้นี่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  นี่ลูกนิดเดียว เท่านิ้วชี้นะครับ แล้วก็มาอยู่บนนี้นะครับ มาอยู่ด้านบนนี้ ลูกนี้ นี่ ลูกประมาณนี้ ไปได้เยอะครับ ไปได้เยอะ ไปได้เยอะ ปล่อยคอยที่เดิม อ่า มีลูกน้อยมาแอบอยู่ที่นี่หนึ่งลูก ตรงนี้นะครับ นี่ ไปได้อีกเหมือนกันครับ ยังไปได้อีก อ่า ครอบนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ต้นทุนก็เมล็ดพันธุ์ยี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ปุ๋ยก็ใช้พวกเศษอาหารเหลือๆจากในครัวเรือนนี่ มีในนู้นอีกลูกนึง ในนี้ ในนี้ ลูกไม่ค่อยสวย บูดๆเบี้ยวๆ อันนี้ลูกหน้าตาน่าเกลียดนะ ลูกนี้น่าเกลียดมากเลย นี่ โอเคเนาะ อันนี้คือดอกตัวเมียของมะระเนาะ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ผสมเกสรนะครับ อันนี้น่ายังไม่ได้ผสมเกสร นี่ดอกตัวเมียเขา ถ้าดอกตัวผู้เขาเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าดอกตัวผู้เขาจะไม่มี เขาจะไม่มีลูกอยู่ที่โคน เห็นไหม อันนี้ดอกตัวผู้ อ่า ถ้าดอกตัวเมีย ดอกตัวเมียจะมีลูกอยู่ที่โคนลักษณะนี้เนาะ งั้นก็คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันคราวหน้าว่าเราจะปลูกอะไรกันนะครับ คลิปนี้ Farm of Poram ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ